ก็ ไม่ค่อยได้ มาพูดจาปราศรัยแบบนี้เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับผมแต่ก็ดีใจที่ยังเห็น ทุกคนอยู่ตรงนี้หลายๆคนก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดี นะครับผม สิบปีที่แล้วเป็นสิบปีที่สังคมไทยต้องวนลูปกลับเข้าสู่วงจรรัฐประหาร การเข้าสู่อำนาจการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบ่อกเกิดให้เกิดวงจรอุบาทในสังคมไทย สิบปีที่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้การปกครองที่ตัวเองไม่มีอำนาจประชาชนไร้สิทธิ์เสียง ทั้งที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือคนที่ออกมาต่อสู้หรือแม้แต่ประชาชนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในระบบราชการของพลเอกประยุทธ์เองก็คือคนที่ได้รับผลพวงจากการปฏิวัตินี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิบปีที่แล้ว แม้กระทั่งการรัฐประหาร สองพันสี่ร้อย แม้กระทั่งการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราหลายๆคนในสังคมไทยนักศึกษาประชาชนมากมาย ยังคงยินดีกับการปฏิวัติของคณะรัฐประหาร ยังคงมีหลายคนหยิบยื่นดอกไม้ให้กับคณะรัฐประหาร ทั้งที่ควรจะเป็นคำสาปแช่งแล้วก็คำทวงอำนาจให้กลับคืนมาสู่ประชาชน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า คุณค่าความหมายหลักการที่รัฐบาลผู้มีอำนาจกีดกันไม่ให้ประชาชนมีอำนาจเขียนกติกาให้ประชาชนเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองและเห็นประชาชนเป็นแค่ทางผ่านในการเข้าสู่อำนาจของตัวเอง ดังนั้นแล้วการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการสร้างผลกระทบของสังคมไทยและการรัฐประหารนี้ทำลายโอกาสของสังคมที่จะปรับตัวเป็นประชาธิปไตยโดยการเมืองรัฐสภา ที่ผู้แทนมาจากการเลือกตั้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้น รัฐสภา ไม่มีความเสถียรภาพไม่มีความเข้มแข็ง ไม่สามารถหาความเชื่อมั่นได้ตลอดระยะเวลา สิบ ปีหลังจากการรัฐประหาร สำหรับโจทย์ของพวกเราประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยที่สำคัญที่สุดสำหรับผม การรัฐประหาร ที่ทิ้งทอดยาวนาน สิบ ปี ทำให้เราได้มารวมตัวกันณที่แห่งนี้ ไม่ใช่เพื่อเฉลิมฉลองหรือว่าระลึกถึงเหตุการณ์ แต่เป็นการรำลึกต่อเหตุการณ์เพื่อทบทวนและถอดบทเรียนต่อการเคลื่อนไหวที่ผ่านมา ให้ประชาชนคงต่อสู้ไป เพราะว่าประชาชนบางส่วนสูญเสียอิสรภาพถูกบังคับสูญหายถูกบีบให้ลี้ภัยหรือแม้แต่ต้องเสียสละชีวิตของเขาโดยสูญเปล่านี่คือสิ่งที่เราพบมาตลอด สิบ ปีรัฐประหาร ผลพวงมากมายที่เกิดขึ้นจากการปล้นอำนาจของรัฐบาล ส่งผลมาจนถึงรัฐบาลต่อรองเจรจา จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วที่สัญญาจะสร้างประชาธิปไตย คืนโอกาสให้กับสังคมไทยได้เดินต่อไป โดยมีผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง กับตรงกันข้าม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสังคมไทยถูกสร้างให้เป็นการเมืองแบบอำนาจนิยม ไม่แยแสความถูกต้อง ไม่เห็นความชอบธรรม และแสดงออกมาอย่างชัดเจน รัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการสลัก เป็นการถอดสลักของชนชั้นนำที่มักกล่าวอ้างว่าการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการ รัฐประหารที่เสียของ ดังนั้นมรดกที่เสียของของการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงส่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนี้ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าอย่างแรก ตั้งแต่เรามีการรัฐประหารมา การแสดงออกในสิทธิเสรีภาพของประชาชน การแสดงออกถึงพลังทางการเมืองของประชาชน ถูกจับกุมคุมขัง ถูกลิดรอนสิทธิเหล่านี้อยู่เสมอ แม้ประชาชนจะชุมนุมกันอย่างสันติ แต่รัฐบาลก็ไม่เคยให้โอกาสประชาชนเลยที่จะพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ กับใช้โล่กระบอง อาวุธ กระสุนยาง หรือมากไปถึงกระสุนจริงมาปราบปรามประชาชน วิธีการเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน ผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่กล้าลุกขึ้นสู้ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่กล้าออกมาเรียกร้อง ไม่กล้าออกมาชุมนุม เพราะหวาดกลัวว่าจะถูกเล่นงานแบบเดียวกับที่แกนนำโดน คนรุ่นใหม่จำนวนมาก อ่อนแอลงและถอดใจกันไปเป็นจำนวนมาก แต่หากเสรีภาพในการแสดงออก คือหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตย การที่สังคมไทยยังตกอยู่ภายใต้บรรยากาศของความหวาดกลัวเช่นนี้ จึงถือเป็นของเสียและเป็นผลเลวร้ายของผลพวงจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และไม่ง่ายเลยที่เราจะช่วยกันฟื้นฟูบรรยากาศของการใช้ความกล้าในการใช้เสรีภาพปราศจากความกลัวอีกครั้ง สอง การรัฐประหารนี้เป็นการสร้างสมดุลอำนาจให้กลับมาในมือชนชั้นนำ คณะรัฐประหารได้สร้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นมา ในอดีตเราเคยมีรัฐธรรมนูญที่มาจากการต่อสู้ของประชาชน มาจากการเลือกตั้ง แต่ก็ถูกปฏิวัติตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราหวังว่าการปฏิวัติรัฐประหารครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ แต่สุดท้ายแล้วสังคมไทยก็วนลูปกลับมาเจอกับการปล้นอำนาจของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง การที่เราจะต้องแก้โจทย์นี้ก็คือรัฐธรรมนูญ หกสิบ ภายใต้อิทธิพลของคสช ถูกสร้างขึ้นมาอีกครั้ง มีเนื้อหาขัดแย้งกับหลักการประชาธิปไตยมากมาย ทั้งในประเด็นของการเข้าสู่อำนาจ การแต่งตั้งองค์กรอิสระ หรือแม้กระทั่งการวางกลไกเพื่อสืบทอดอำนาจของคสชเอง สิ่งเหล่านี้เกิดให้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการบั่นทอนขบวนการประชาธิปไตย เพราะคณะรัฐประหารได้ใช้กลกลางที่วางไว้ บีบให้พรรคเพื่อไทยและเครือข่ายทางการเมืองของทักษิณซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคู่ปรับเก่าของชนชั้นนำต้องตัดสินใจยอมจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วทางการเมือง หากเกมนี้หมายถึงว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ในด้านหนึ่งแล้วส่งผลให้เครือข่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยม กองทัพข้าราชการ กลุ่มทุน ยังสามารถสืบทอดอำนาจได้อยู่ภายใต้แกนนำพรรคพรรคเพื่อไทย สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นการสร้างความแตกแยก สร้างความขัดแย้งในขบวนการประชาธิปไตย การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทย เป็นผลจากกติกาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ จากเดิมที่เราเคยมองกันว่าเราเป็นพันธมิตร ที่แม้จะเห็นต่างกัน แต่ก็มีบางเป้าหมายร่วมกัน สามารถพูดคุยกันได้เพื่อหาจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเรามองกันว่าฝั่งนี้เป็นศัตรู คนนี้เป็นศัตรู ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ถึงขั้นไม่สามารถพูดจาเจรจาหารือกันได้ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานแล้วก็ผลพวงทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทิ้งไว้ให้ แม้คณะคสช.จะไม่ได้อยู่บริหารประเทศแล้ว แต่ว่าผลพวงแล้วก็สิ่งที่เขายังทิ้งไว้ให้ยังคงมีอยู่มากมาย พวกเราในฐานะประชาชนที่ยังอยู่ตรงนี้ก็คงจะทำได้แค่เพียงเรียกร้องต่อสู้ต่อไป แต่หากว่าประชาชนยังคงเข้าใจและไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่มองที่อุดมการณ์และเป้าหมายเป็นที่ตั้ง ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งประเทศของเราจะกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยแบบที่เราพยายามสร้างกันมาได้ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา เราผ่านการต่อสู้มามากมาย เราผ่านการตายมาหลายครั้ง แต่ประชาชนก็ไม่เคยที่จะสยบยอมต่อผู้มีอำนาจเลย ในปีนี้เรากล้าพูดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีช่วงระยะเวลาที่คนไทยสังคมไทยหลงลืมไม่ให้คุณค่าไม่ให้โอกาส แต่ปัจจุบันนี้ณเวลานี้สิ่งที่เราทำมาสิ่งที่คนรุ่นหลังทำมายังคงส่งต่อให้เราได้สืบสานและให้เราได้ศึกษาต่อไป นี่คือคุณค่าแล้วก็ความดีงามสำหรับคนในอดีตที่ส่งต่อมาให้กับนักสู้ในปัจจุบัน ผมเชื่อว่าปี หกสาม ที่ผ่านมาเป็นปีที่เราได้ประกาศข้อเรียกร้อง แล้วก็ประกาศตัวแล้วว่า อำนาจที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่กับประชาชน แล้วก็หลักการที่ประชาธิปไตยในประเทศไทยใช้เนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างประชาธิปไตยให้กับประชาชนได้ แต่เป็นการแสวงหาอำนาจให้กับชนชั้นนำอย่างเดียว ดังนั้นนะครับไม่ว่าวันนี้จะคนน้อยหรือว่าคนมาก แต่ว่าสังคมไทยเดินมาถึงจุดที่เราสามารถกล้าพูดแล้วว่าสิ่งใดคือปัญหา แล้วก็เราจะหาทางแก้ได้อย่างไร นี่ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนมีกำลังใจยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่าบนหนทางการต่อสู้จะเจอทั้งความชอกช้ำระกำระยำแล้วก็เจ็บปวด แต่ว่าถ้าเรายังยืนหยัดต่อสู้ต่อไป ยังยืนตรงต่อไปก็คงไม่มีใครสามารถทำนาบนหลังเราได้ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ สักวันหนึ่งเราจะมายืนแบบนี้ เราจะมาอยู่ตรงนี้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เราพร้อมมากกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือ